ลองจินตนาการถึงตัวเองในวัย แปดสิบ ปี นั่งอยู่บนเก้าอี้โยกตัวโปรด มองย้อนกลับไปยังเส้นทางชีวิตที่ผ่านมา คุณเห็นอะไร ความสำเร็จความสุข ความสัมพันธ์อันอบอุ่น หรือว่าความว่างเปล่าความเสียดาย และคำถามที่ว่า ถ้าตอนนั้นได้ทำก็คงจะดีหรือคำว่ารู้งี้ ดังนั้นวันนี้ เราจะไม่ปล่อยให้คุณต้องเผชิญหน้ากับคำถามนั้น เราจะมาเปิดแผนที่ชีวิต ที่จะนำทางคุณไปสู่บั้นปลายที่เปี่ยมสุขไร้ซึ่งความเสียใจ หลายคนอาจจะบอกว่า ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละ มีสุขมีทุกข์มีสมหวังมีผิดหวัง แต่เดี๋ยวก่อน จากประสบการณ์ที่ได้พูดคุยกับผู้คนมากมาย ทั้งคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง และคนที่ล้มเหลวไม่เป็นท่า ได้อ่านหนังสือชีวประวัติหลายเล่ม รวมถึงศึกษาหลักจิตวิทยาและปรัชญาชีวิตมาอย่างเข้มข้น ทำให้ค้นพบความลับบางอย่าง ความลับที่ว่านี้ไม่ใช่สูตรสำเร็จที่จะทำให้คุณรวยล้นฟ้า หรือมีชื่อเสียงโด่งดังแต่มันคือหลักคิด ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณค่า ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอาชีพอะไร หรือมีเป้าหมายแบบไหนก็ตาม และที่สำคัญหลักคิดเหล่านี้ ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันหรือนามธรรมที่จับต้องไม่ได้ แต่เป็นสิ่งที่คุณสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวัน บทเรียนที่หนึ่ง จงกล้าที่จะแตกต่าง ก่อนที่จะหายไปกับกาลเวลา เคยไหมที่รู้สึกว่าชีวิตมันวนลูป ตื่นเช้าทำงานกลับบ้านแล้วก็นอน และวนกลับมาที่เดิมซ้ำๆ รู้สึกเหมือนเป็นฟันเฟืองเล็กๆ ในเครื่องจักรกลขนาดใหญ่ที่ไม่รู้ว่าหมุนไปเพื่ออะไร นี่คือสัญญาณอันตราย สัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังหลงทาง อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยที่แสนสบายแต่ไร้ซึ่งความหมาย ลองมองไปรอบๆตัวคุณ มีคนสำเร็จกี่คนที่ทำตามคนอื่น มีศิลปินกี่คนที่วาดรูปเหมือนคนอื่น มีนักวิทยาศาสตร์กี่คนที่คิดเหมือนคนอื่น คำตอบคือไม่มี คนที่สร้างความแตกต่างให้กับโลก คือคนที่กล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะคิดนอกกรอบ กล้าที่จะแหกกฎ และกล้าที่จะเป็นตัวเอง อาจจะฟังดูน่ากลัว การที่จะต้องแตกต่างจากคนอื่น เพราะมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม เราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่า จงทำตามผู้ใหญ่อย่าทำตัวเด่นจะเป็นภัย แต่รู้ไหมความกลัวนี่แหละ คือตัวการที่ทำให้ชีวิตของคนส่วนใหญ่ จืดชืดไร้รสชาติ และเต็มไปด้วยความเสียดายในบั้นปลาย ลองนึกถึงสตีฟ จ็อบส์ผู้ก่อตั้งบริษัท Apple ถ้าเขาทำตามคนอื่น เราคงไม่มี ไอโฟน ใช้ ถ้า เจ เค โรลลิงไม่กล้าเขียนนิยายแฟนตาซี เราคงไม่มีแฮร์รี่พอตเตอร์ในทุกวันนี้ แล้วคุณล่ะ มีความฝันอะไรที่ยังซุกซ่อนอยู่ในใจ มีไอเดียอะไรที่ยังไม่กล้าบอกใคร มีพรสวรรค์อะไรที่ยังไม่ได้ใช้ อย่าปล่อยให้ความกลัวเหล่านั้นมาขโมยความฝันของคุณไปอีกเลย อย่าปล่อยให้เสียงคนอื่นมากลบเสียงหัวใจของคุณเอง คำถามคือแล้วจะเริ่มต้นยังไงดี ก็ไม่ต้องเริ่มอะไรที่ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องลาออกจากงานไม่ต้องย้ายประเทศ แค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่คุณสนใจ ที่คุณอยากลองที่คุณยังสงสัยอยู่ ลองอ่านหนังสือแนวใหม่ที่ไม่เคยอ่าน ลองเรียนทักษะที่ไม่เคยเรียน ลองพูดคุยกับคนที่ไม่เคยคุย ลองไปสถานที่ที่ไม่เคยไป และที่สำคัญที่สุดจงซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง อย่าหลอกตัวเองว่าไม่มีเวลา ไม่มีเงินหรือไม่เก่งพอ เพราะข้ออ้างเหล่านี้ก็คือยาพิษที่จะฆ่าความฝันของคุณอย่างช้าๆ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วสิ่งที่ต้องทำทันที ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ให้ลองทำสิ่งใหม่ที่คุณไม่เคยทำ อย่างน้อยหนึ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม แล้วสังเกตดูว่าคุณรู้สึกยังไงบ้าง บทเรียนที่สอง จงลงทุนในความสัมพันธ์ก่อนที่จะสายเกินไป เคยได้ยินไหมคำพูดที่ว่า เงินทองเป็นของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่ได้ แต่เวลาและความสัมพันธ์นั้น เป็นสิ่งที่เรียกคืนไม่ได้ แล้วในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน เรามักจะหมกมุ่นอยู่กับการงาน การเงินและความสำเร็จจนลืมไปว่า สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต คือคนที่อยู่รอบข้างเรา ลองนึกถึงวันที่คุณป่วยหนักนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล สิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดคืออะไร เงินทองกองโต ตำแหน่งใหญ่โต หรือว่าอ้อมกอดของคนที่คุณรัก แน่นอนคำตอบคืออย่างหลัง แต่ทำไมเราถึงต้องรอให้ถึงวันที่สาย ถึงจะรู้ว่าอะไรสำคัญ ทำไมเราถึงปล่อยปละละเลยคนที่รักเรา ทำไมเราถึงไม่กล้าบอกรัก ไม่กล้าขอโทษ และไม่กล้าให้อภัย คำตอบก็คือเราประมาทกับชีวิตมากเกินไป เราคิดว่ายังมีเวลา เราคิดว่าเขาจะอยู่กับเราตลอดไป แต่ความจริงก็คือชีวิตไม่แน่นอน ไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ลองนึกถึงคุณตาคุณยาย ที่นั่งจับมือกันในสวนสาธารณะคุณเห็นอะไร ความรักความผูกพันหรือว่าความเสียดาย เสียดายที่ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันให้มากกว่านี้ เสียดายที่ไม่ได้บอกรักกันให้บ่อยกว่านี้ เสียดายที่ไม่ได้ทำอะไรดีๆให้กันมากกว่านี้ แล้วคุณอยากจะเสียดายแบบนั้นหรือเปล่า ถ้าไม่อยากจงลงทุนในความสัมพันธ์ตั้งแต่วันนี้ คำถามคือแล้วจะลงทุนยังไง ก็คือการให้เวลา เพราะเวลาคือสิ่งมีค่าที่สุดที่เรามี จงให้เวลากับคนที่คุณรักอย่างเต็มที่ และให้ความใส่ใจจงฟังเขาอย่างตั้งใจ เพื่อทำความเข้าใจเขาอย่างลึกซึ้ง อย่าลืมให้ความรักและบอกรักอย่างสม่ำเสมอ จงเลือกที่จะแสดงความรักอย่างเปิดเผย อย่าลืมการให้อภัย เพราะว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ จงเรียนรู้ที่จะให้อภัยและเริ่มต้นใหม่เสมอ ให้กำลังใจบ้างเป็นแรงสนับสนุนที่ดีให้คนที่คุณรัก ในทุกช่วงเวลาของชีวิตอย่าให้เขาต้องจำเรื่องแย่ๆ เพราะเวลาชีวิตมีจำกัด อย่าให้เป็นปมในใจไปตลอดชีวิต เพราะเสียใจที่ไม่ได้ทำ มีเวลาอยู่ด้วยกันก็ทำซะ ต่อไปมีเรื่องเล่า ที่อยากให้คุณฟัง มีชายคนหนึ่งทำงานหนักมาทั้งชีวิต เพื่อสร้างฐานะให้ครอบครัวเขามุ่งมั่นทุ่มเท จนประสบความสำเร็จในการงาน แต่เขากลับล้มเหลวในเรื่องความสัมพันธ์ ภรรยาขอหย่าแล้วลูกๆก็ไม่พูดด้วย เพื่อนฝูงก็ห่างหายไปหมด ในวันที่เขาเกษียณเขากลับพบว่า ตัวเองโดดเดี่ยว และไม่มีใครเลยที่อยู่ข้างๆ เขาจึงได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญแต่ก็สายเกินไปแล้ว คำถามคือแล้วคุณล่ะ จะรอให้สายเกินไปหรือเปล่า ฟังมาถึงตรงนี้สิ่งที่ต้องทำทันทีในวันนี้ก็คือ โทรหาคนที่คุณรักสักคนวันนี้ และบอกเขาว่าคุณรักเขามากแค่ไหน บทเรียนที่สาม จงใช้ชีวิตให้เหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้าย ฟังดูเหมือนคำคมบ้าบ้าบอบอหรือคำพูดที่ซ้ำซากจำเจ แต่เชื่อเถอะนี่คือความจริงที่คนส่วนใหญ่มองข้าม เรามักจะผัดวันประกันพรุ่ง เราคิดว่ายังมีเวลา เราคิดว่าพรุ่งนี้ค่อยทำก็ได้ แต่ความจริงก็คือไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะมีจริงหรือเปล่า ลองนึกถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝัน ลองนึกถึงโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตโดยไม่ทันตั้งตัว ถ้าวันนี้คือวันสุดท้ายของชีวิต คุณจะทำอะไร คุณจะยังทำงานที่คุณเกลียดอยู่ไหม คุณจะยังทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษอยู่ไหม คุณจะยังเก็บความฝันของคุณไว้ในลิ้นชักอยู่หรือเปล่า คำตอบก็คงเป็นไม่ แล้วทำไมเราถึงต้องรอให้ถึงวันสุดท้าย ถึงจะเริ่มใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการล่ะ ทำไมเราถึงไม่ทำในสิ่งที่อยากทำตั้งแต่วันนี้ จริงๆแล้วคำตอบก็คือเรากลัว เรากลัวความล้มเหลว เรากลัวการเปลี่ยนแปลง เรากลัวการตัดสิน แต่รู้ไหมว่าความกลัวนี่แหละคือศัตรูตัวฉกาจที่ขัดขวางไม่ให้เราใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ลองนึกถึงนักกีฬาที่กำลังจะลงสนามแข่งขัน ถ้าถามว่าเขากลัวไหม แน่นอนเขากลัว แต่เขาก็ลงแข่งเพราะเขารู้ว่า ถ้าเขาไม่ลงแข่งเขาจะไม่มีวันชนะได้เลย ลงแข่งยังมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ไม่ลงแข่งเท่ากับไม่มีโอกาสเลยด้วยซ้ำ แล้วคุณจะยอมแพ้ให้กับความกลัว หรือจะลุกขึ้นสู้เพื่อใช้ชีวิตอย่างที่ใจต้องการ คำถามคือ แล้วจะใช้ชีวิตให้เหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้ายได้ยังไงกัน ก่อนอื่นให้เริ่มจากตั้งเป้าหมาย อะไรคือสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆในชีวิต และวางแผนว่าจะทำอย่างไรให้เป้าหมายนั้นเป็นจริง และหาทางเพื่อลงมือทำให้เร็วที่สุด อย่ารอให้พร้อมเพราะความพร้อมไม่มีอยู่จริง อย่าลืมเรียนรู้จากความผิดพลาด เพราะไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด แต่คนสำเร็จคือคนที่เรียนรู้จากความผิดพลาดและไม่ยอมแพ้ สุดท้ายจงขอบคุณทุกๆสิ่ง ขอบคุณทุกประสบการณ์ไม่ว่าจะดีหรือร้าย เพราะทุกสิ่งล้วนเป็นบทเรียนให้คุณเติบโต ผมมีเรื่องเล่าที่อยากให้คุณจำ มีหญิงชราคนหนึ่งป่วยเป็นโรคร้าย หมอบอกว่าเธอจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน แทนที่จะจมอยู่กับความเศร้า เธอกลับลุกขึ้นมาใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เธอเดินทางไปทั่วโลกเธอเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เธอทำในสิ่งที่ไม่เคยทำหลายอย่างมากขึ้น เธอบอกรักคนที่เธอรัก เธอขอโทษคนที่เธอเคยทำผิด เธอให้อภัยคนที่เคยทำร้ายเธอ และในวันสุดท้ายของชีวิต เธอจากไปอย่างสงบโดยไม่มีความเสียใจ แล้วคุณล่ะจะรอให้ถึงวันสุดท้าย หรือจะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ สิ่งที่ต้องทำทันทีก็คือ จงเขียนสิ่งที่อยากทำก่อนตาย อย่างน้อยห้าอย่าง แล้วเริ่มทำอย่างน้อยหนึ่งอย่างภายในสัปดาห์นี้ หลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชีวิตนี้อยากทำอะไร ผมอยากให้คุณลองใช้เวลากับตัวเองบ้าง คุณใช้เวลาเพื่อคนอื่นมามากเกินไปแล้ว มาถึงตรงนี้คุณคงได้เห็นแล้วว่า ชีวิตนั้นสั้นเกินกว่าจะเสียเวลา ไปกับความกลัวความลังเลและความเสียใจ บทเรียนชีวิตที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ไม่ใช่ยาวิเศษ ที่จะเสกให้ชีวิตคุณสมบูรณ์แบบได้ในพริบตา แต่มันคือเข็มทิศที่จะนำทางคุณไปสู่บั้นปลายชีวิต ที่เปี่ยมสุขและไร้ซึ่งความเสียใจ สุดท้ายนี้ผมอยากจะขอบคุณ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน ผมหวังว่าเรื่องราวและบทเรียนที่เราได้แบ่งปันในวันนี้ จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ ลุกขึ้นมาออกแบบชีวิตที่คุณจะไม่มีวันเสียใจได้ และถ้าคุณได้ข้อคิดหรือแรงบันดาลใจอะไรจากวิดีโอนี้ อย่าลืมแบ่งปันให้เรารู้ด้วยการคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลย สุดท้ายผมขอให้ทุกท่านมีชีวิตที่เปี่ยมสุข และไร้ซึ่งความเสียใจตลอดไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง สรุปสั้น สวัสดีครับ